เราไปต่อกันที่เรื่องของมาตรการดีๆจากภาครัฐอีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือช็อปดีมีคืน
ค่ะ
นอกจากเรื่องของคนละครึ่งที่จะเริ่มใช้ได้ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
พรุ่งนี้ค่ะ
เราไปดูอีกหนึ่งมาตรการช็อปดีมีคืนจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายละเอียดกับคุณคำปู้จู้น้องคำปู้จู้อู้ข่าววันนี้ครับ
สวัสดีเจ้าคำปูจูมาแล้วเจ้า วันนี้น้องคำปูจูเอามาตรการช็อปดีมีคืนนำยอดค่าใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการจากร้านที่มีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนำไปลดหย่อนภาษี จะเป็นอย่างไรนั้นเฮามาพอตัวกันจากคลิปวิดีโอเจ้า
ช็อปดีมีคืนมาตรการล่าสุดที่ออกมาเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศนะครับสำหรับท่านที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีท่านสามารถนำเอาค่าใช้จ่ายที่ซื้อสินค้าแล้วก็บริการนะครับตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมไปจนถึง 31 ธันวาคม 2563 เนี้ยไปหักลดหย่อนภาษีของปีภาษี 2563 ณ เดือนมีนาคม 2564 ได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 30,000 บาทถามว่าแล้วสินค้าและบริการประเภทไหนนะฮะที่จะใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือทุกอย่างครับแต่เงื่อนไขสำคัญก็คือว่าท่านต้องไปซื้อกับร้านค้าที่สามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้ท่านได้วัตถุประสงค์สำคัญก็คือว่าเขาต้องการที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีครับและยังรวมไปถึงค่าซื้อหนังสือและบริการหนังสือในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีบุ๊กหรือจะเป็นค่าซื้อสินค้า OTOP หรือว่าผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์กับร้านค้าที่จดทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนก็ได้ครับแล้วสินค้าและบริการอะไรบ้างนะครับที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์ตามโครงการนี้ได้มีอยู่7ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกก็คือเหล้าเบียร์และไวน์ประเภทที่2ก็คือบุหรี่หรือว่ายาสูบครับ3ก็คือค่าน้ำมันที่ท่านใช้เติมยานพาหนะนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถเรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะที่ใช้เติมอยู่อันที่4ก็คือค่าซื้อรถยนต์ค่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าซื้อเรืออันนี้ไม่ได้นะครับอันที่5ก็คือค่าซื้อหนังสือพิมพ์และนิตยสารหรือหนังสือพิมพ์และก็นิตยสารออนไลน์อันนี้ไม่ได้นะครับประเภทที่6ก็คือค่าบริการจัดนำเที่ยวและประเภทสุดท้ายประเภทที่7ก็คือค่าที่พักในโรงแรม และสุดท้ายจริงๆนะครับคนไหนที่ไม่สามารถจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ก็คือ 1 ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งไปแล้วไม่สามารถเข้าร่วมได้นะครับแล้วก็ 2 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ภาครัฐเขาช่วยเพิ่มค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้ท่านเดือนละ500 บาทเป็นเวลา3 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้เป้าหมายของเขาก็เพราะว่าอยากที่จะกระจายความช่วยเหลือไปให้ครอบคลุมทุกกลุ่มนั่นเองนะครับคาดกันว่าโครงการนี้จะช่วยเพิ่มเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจได้กว่า 100,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
วันที่ในใบเสร็จใจ๊ได้ตั้งแต่ 23 ตุลาถึง 31 ธันวาคม 2563 เอาไปลดหย่อนภาษีได้ต๋ามตี้จ่ายจริง แต่บ่เกิน 30,000 บาท สำหรับวันนี้น้องคำปู้จู้ต้องขอลาไปก่อนแล้วปะกั๋นใหม่นะเจ้า